ข่าวด่วนมาอีกแล้วพี่น้องครับ มีสองเหตุการณ์ครับในค่ำคืนนี้ ก่อนอื่นก็สวัสดี เอฟ ซี น้องอิง สวัสดี เอฟ ซี บอสโจ สวัสดี เอฟ ซี พ่อกรรชัยน้องอิงเพชรบ้านแพง วันนี้มีข่าวดีมาแจ้ง ที่รู้กันอยู่ หลายช่องน่าจะนำไปออกแล้ว อันนี้เป็นช่องน้องใหม่ก็ขออนุญาตมา ยินดี กับบอสโจด้วย เรื่องที่หนึ่งก็คือ หนังคายอ้อของ บอสโจ มีผู้กำกับคนใหม่แล้ว ชื่อคุณภวัฒน์ พนังคศิริ ผู้กำกับคนนี้ก็มีผลงานการันตี ทางช่องสามนะ อย่างเช่น บุพเพสันนิวาสอเจ้าที่ดังไปทั่วประเทศ ทุกคนคงได้ดูและจำได้นะ ก็ขอแสดงความยินดีกับบอสโจด้วย เรื่องที่สอง คืนนี้หมาดๆนี่เอง ตำลาวครับตำลาว เป็นไงบ้าง เอฟ ซี แฟนคลับ น้องอิงพ่อกรรชัย รับกันเต็มๆไปเลยใช่ไหม สี่ตัวเต็มๆเลยครับ สี่สามสองสี่ โห พ่อกรรชัยสงสัย จุกแน่นอน ขนลุกเลยพี่น้อง กับสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มันเป็น สิ่งมหัศจรรย์หรือเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็ได้ คำพูดน้องอิง ที่หลายๆคนบอกว่า เกิดขึ้นจริง และมันก็เกิดขึ้นแล้ว ขอแสดงความยินดีด้วยกับทุกคนที่ รวยๆในวันนี้ ท้ายสุดฝากช่อง YouTube น้องใหม่ คนกรุงมักม่วน ไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี แฟนคลับน้องอิงเพชรบ้านแพง แล้วเจอกันใหม่พี่น้อง สวีดัสสวัสดี